สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาที่พักสงฆ์เทพสิริมงคลแม่ชีดมเด้อค่ะ มาถามแนวทาง
ตากันหลายมันก็นี่ บริวาร
วันที่ 16 พฤษภาเนาะค่ะ ว่าแม่ชีเพิ่นฝันได้ตัวใด
ยัง
หรือฝันดีบ่ในงวดวันที่ 16 พฤษภานี้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปกราบแม่ชีพร้อมกันค่ะ
ครับกราบนมัสการครับคุณแม่ครับ
จ้าสาธุโมทนาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองญาติธรรม
ค่ะนมัสการค่ะ
ค่ะแม่ชีนอยู่ดีสำบายบ่เนาะค่ะสำบายดีบ่ค่ะ
เมื่อกี้ก็สำบายดีอยู่เนาะจิตใจแต่ว่าสังขาร <laughs> สังขารก็เมื่อยคือตามธรรมดานี่แหละบ่เฮ็ดบ่เซานะคะ
ได้ยินว่าก่ออิฐก่อปอกเองเนาะค่ะ
จ้า ก็อิฐก็เฮ็ดคนซ้ายเองคนหินเอง
คนสร้างเอง
ก่อเฮ็ด
นี่กำลังเทนี่แหละค่ะกำลังเฮ็ดที่นั่งเฮ็ดไอ้พื้นก็เทแล้วเมื่อกี้ก็โมทนาน้ำสายบุญทุกสายที่ร่วมโมทนาน้ำเมื่อกี้เด้อผลงานก็ได้หลายอยู่ดอก <laughs>
เดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะ
จ้ะเดี๋ยวค่อยทายให้เบิ่งว่า
ค่ะ
ผลงานที่ว่าพากันร่วมโมทนาน้ำเมื่อกี้นั่นน่ะเมื่อกี้เฮ็ด
พื้น
ได้หยังแน่ติ
ได้พื้นเด้พื้นได้แล้ว
ได้พื้น
โอ้พื้นได้
ได้พื้นได้แล้วได้รอบนอกได้แล้ววันนี้ก็สิก่อรอบนอก
ค่ะ
ก่อรอบนอกเสร็จก็สิเคาะหน้าต่างสิเหลือสิเป็นหน้าต่างนี่เป็นหน้าต่างกระจกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มันนี่ไอ้จุดใหญ่ของเมื่อกี้อันนี้คืออยากยก องค์พระประธานขึ้นเนี่ยค่ะต้องมีทุนทรัพย์
โอ้ครับ
พอใส่รอบตามที่พวกพ่อเห็นเนาะเห็นเป็นสมควรบ่พ่อว่าน่ะ
ครับ แต่ต้องที่จริงเพิ่นเอื้อนฐานแม่นบ่ครับ
ฐานเฮ็ดฐานคืนเฮ็ดฐานขึ้นแล้วก็สิยกเพิ่นขึ้นนะคะเพราะว่าจังซี่ผู้ค่ะก็อันนี้อยู่ยังเฮ็ดหยังเป็นกิจลักษณะบ่ได้อันนี้เขาต้องมีทุนทรัพย์นะคะ
อืม ครับ คือขาดฐานพระพุทธรูปเนาะครับเนาะขาดฐานนะครับ
จ้ะ เนี่ยแต่ญาติโยมได้เห็นนะคะว่าเห็นสมควรบ่น้ำไม่ขี้บ่น่ะค่ะผู้ค่ะอยากยกเพิ่นขึ้น
ครับก็ต้อง อืม
อยากมีฐาน
ครับ
เพราะจังซี่เพิ่นต่ำโพดค่ะเพราะเขาเฮ็ดโพดพื้นเฮ็ดหยังแล้วก็ต่ำ ก็ค่อยอยู่ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงไป
ครับ
สายบุญสายกุศลเนาะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ก็มีบ่มีหยังบ่มีแต่สายบุญมีแต่บุญนี่แหละโมทนาบุญให้กับทุกสายบุญนั่นแหละ
ค่ะ
ผู้ที่ได้เห็นและก็ดีบ่ได้เห็นก็ดีได้ยินเสียงก็ดีบ่ได้ยินเสียงก็ดีเนาะ
ครับ
เทพไต้เทวดาเพิ่นก็สิไปโมทนานำทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ เมื่อกี้ก็อยู่ตามสภาพเมื่อกี้อยู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ทั้งหมาทั้งไก่ทั้งแมว <laughs> อยู่กับบริวาร
อยู่กับบริวาร
มือเทพื้นก็เป็นยังบุญอยู่ เพิ่นมาโดยที่ว่าบ่ได้บอกก็หลาย เทพื้นน่ะค่ะผู้ค่ะ
เทพื้น
โอ้
แม่นพวกผู้ขาบ่ได้จ้างเด้ที่แรกก็ว่าปู่ฤาษีสิเมื่อยผู้เดียวแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็บอกกันไปเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ้านน้อยนี่เพิ่นก็มาพาลูกพาหมู่คณะมาคือกันในเฮียนหลังนี้ค่ะเพิ่นก็ได้บุญของเพิ่น
ค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็พา
อืมเพิ่นมาซอยกัน
จากเพิ่นก็มาเทล็อกนี่ฮอดนี่ก็ได้ล็อกนึงบัดนี้ ล็อกหันก็มีอีกจุนึงมาอีกหั่นน่ะ
โอ้
ได้สองก็ได้สองมื้อ
อืม
ค่ะ
เทสองมือ
บ่พอสองมื้อดอกเทข้าวเพิ่นเฮ็ดกันก็อันนั้นก็เพิ่นไปกินของง่ายบ้าน
ซี่แพ็กจะคิ้วค่ะ
บ่แม่นซีแพคได้คนใจฮีดนี่แหล้วค่ะ
คนเนี่ยผสมเองเลย
อุ้ย
โอ้ยผสม
มันบ่
ปลาทู
เองคนเองเนี่ยค่ะบ่แม่นซีแพคก็จังว่าเทวดาถึงได้มาน่ะแม่
อืม
ค่ะ
ก็เป็นยังบุญอยู่
สาธุบุญนำเพิ่น
แม่ชีก็ปลื้ม
ค่ะ
เพราะวันหนึ่งแม่ชีบ่ได้จ้าง ค่ะบ่เฮาบ่ได้จ้างไปเป็นศาลาร่วมใจแล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดศรัทธาก็เข้ามาเฮ็ดผู้ใดบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยังผู้ขาว่าจังซี่ให้ผู้ขาแล้วก็บ่ไปขอร้องเขาเจ้าก็บ่เป็นแม่
ค่ะ
<laughs> ย้านเกรงใจเพิ่น
แต่ ค่ะ
เกรงใจเพิ่น มารอบนี้สบายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาสบายมีหม่องนั่งแล้วเพียศาสตร์พ่อเพียศาสตร์อะค่ะพี่อันนั้นมันบ่
ครับ
รอบหน้าก็สิได้ปูกระเบื้องเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ไอ้อันนั้นมันบ่เกี่ยงมันบ่เกี่ยงค่ะอันนั้นเป็นศาสตร์ไอ้ปูที่ดินน่ะเพีย
บ่หยังดอกนั่ง
มาดึงเอา
นี่ได้ย้ายหนึ่งก็ย้ำมาอีกก็ได้
เออ
เก้าอี้ก็ได้ตัว
เก้าอี้ก็ได้นั่งตามสบายอัตภาพมอนก็ว่าเถอะอยู่ตามอัตภาพมีขี้นั่นล่ะ
อืมเก้าอี้ละ
อยู่แบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายฉันง่าย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็กินเจต่างหาก
อ๋อช่วงนี้
<laughs> กินเจจาก
กินเจสิค่ะ
กินเจจากอาทิตย์นึง สามีขี้บ่ได้ดอกตามอัตภาพผู้ค่ะ ปกติบ่ค่อยมักอันนั้นอยู่แล้ว
เอางวดนี้แม่ ที่มีนิมิตฝันเราไปค่ะ
ไอ้นี่ก็บอกเป็นถ้าไอ้เทวดาบอกเนาะบ่แม่นมีขี้บอกเด้เทวดาบอกมีขี้ก็ค่อยสิได้เว้าสู่ญาติโยมฟัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มื้อแรกที่มีขี้ไปไหว้ปู่บ้านตูมแม่ค่ะ ปู่บ้านตูม เพิ่นเอาเนาะนี่เว้าสู่ฟังนะเพิ่นเอาหน่อไม้มาขี้นอนึง กับหม้อเบอร์28 1ใบ
อืมมาใหม่นอน
วันพุธที่แล้วพูนเด้วันพุธก่อน
พุธก่อนผุนเนาะค่ะ
ค่ะ พุธก่อนบัดนี้พุธที่มานี่มื้อวานบ่มื้อวานมื้อก่อนบ่
หมอเบอร์ 28
ค่ะ
อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ขอหยังเพิ่นขอขันห้าขันเดียว
ขันห้าขันเดียว
เพิ่นขอขันห้าขันเดียวเพิ่นบอกผู้ข้าก็ไปแต่งไปก็มีแต่ขันห้าขันเดียวคือกัน
ค่ะ
ขันห้าขันเดียวย่อมตีเอาหยัง นี่คือมันเป็นปัญหาของเทวดา
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกว่า ไอ้ เพิ่นบอกว่าไอ้ให้หน่อไม้หน่อนึง ให้หน่อไม้หน่อนึงแล้วก็หม้อใบนึงหม้อเบอร์28
สิว่า 128บ่ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ตีเป็นสั้นแล้ว
นะ
พันหา
หน่อใหม่นอนหนึ่ง
หาหนึ่งก็ได้เด้
แต่บัดนี้
แต่ว่าคนละมื้อเดี๋ยวตีมื้อแรกกัน
นี่มื้อวานมื้อก่อนนี่
ค่ะ
ค่ะ
มื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นมาขอขันห้าขันหนึงปู่บรรตุมนะคะ
อืม
5150บ่ค่ะ
เพิ่นก็ตีเป็นสั้นแล้วจำเพิ่นตีให้
ค่ะ
<laughs> พอจำเพิ่นตีให้
หาศูนย์หาหนึ่งนี่ละ
โอ้จำเพิ่นตีให้หาศูนย์หาหนึ่งตีให้ครับผม
จำเพิ่นเว้าค่ะเพราะว่าไอ้มีขี้กับบ่นี่ดอกเพิ่นขี้ก็ไปไหว้ตลอด
แต่แม่ชีได้ตีบ่แต่เพิ่นบ่ได้มาฮ้องเป็นบอกเป็นโตบ่ค่ะงวดนี้
บ่ค่ะเพิ่นบอกว่าให้แต่ขอขันห้าขันเดียวขอขันห้า
เพิ่นมาให้เป็นปริศนาบ่ค่ะ
ให้ไปปริศนา
เสียงเพิ่นนี่หันใจแห้งๆ
<laughs> ลูกมีขี้
เข้าน้ำกล้อง
ลูกโอ้ยลูกมีขี้ไปบ่ไปทางใดเลยเด้เนี่ยค่ะถ้ามีขี้บ่ลูกสิบ่ไปเด้อค่ะ
เพิ่นกำลังฝัน
ค่ะ
บุญ
ตามฝันเพิ่นแหน่เปียงบ่แม่นเพิ่น
ขันห้าขันห้นึ่ง
โอ ย ที่ละอยู่กับมีขี้ก็
ขันหา
เห็น
มีเสียมี
ขัน
กวักกวักกวัก
บริวารหลาย
หนึ่ง
กวัก
คือจังเห็นนี่ล่ะ
หม้อหนึ่งใบหน่อ
ค่ะ
ฝันฝันสอง
ไม้หนึ่งหน่อ
แต่คุณ
มื้อฝันสองคืน
แต่แม่ชีนี่ บ่ได้ตีบ่ค่ะตีบ่
บ่ได้ตีค่ะบ่ได้ตีไม่ขี้บ่ตีเลยค่ะงวดนี้เพราะว่า
วันนี้
รอบแรกเพิ่นก็เอาหน่อไม้มาให้หนึ่งหน่อ
เอา
ค่ะ
บ่ตีหนึ่งนอก
หน่อไม้เนี่ยให้หนึ่งหน่อ
ค่ะ
แล้วก็หม้อเบอร์ 28
หน่อไม้หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งมอเบอร์28
จ้ะ
อืม
ก็เท่านั้น
128 แล้วล่ะ
แอดมินขอตีเด้อค่ะ
จ้ะอัน
หน่อไม้หนึ่งหนอ
นี้ก็แล้วแต่ญาติโยมสิตีอะเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกมีขี้วา
ค่ะ
หมอเบอร์28
จั่งซี้ ค่ะหม้อให้หม้อหนึ่งใบ
128โลดเนาะค่ะเนาะ
128 เนาะ
แล้วแต่แล้วหม้องหั้น
เอาพี่น้อง
เพิ่นเป็นให้เป็นปัญหาเพิ่นบ่เห็นตัวเลข
ตีซอยกันเด้อค่ะแต่ว่าแอดมินขอตีให้นะคะ 128แล้ว
จ้ะ จ้ะ บัดนี้พุธที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกว่าขอขันห้าขันเดียว
แล้วก็หน่อไม้หน่อหนึ่ง
ขอขันหาขันเดียววิ่ง
ขันห้าอีก
จ้ะ
หาเลยง่ายๆเนาะค่ะ
1,500 พันเดียว
เอาก็ 15
กัน1 5 5 5
เพิ่น
51
0 5 1
5051
พอจำเพิ่นตีจั่งซั้นล่ะค่ะพอจำ
ค่ะ
5 0 5 1ก็วิ่งหาเลย
เพิ่นตี จ้ะ
วิ่งห้าไปเลยวิ่ง
เนาะค่ะ
จ้ะ
ห้าไปเลย
แต่ว่าแอดก็ขอจับคู่ให้คือ50 51
จ้ะ ไอ้นี่คือเพิ่นมาขอมีขี้เนาะมีขี้ก็เฮ็ดตามที่ว่าความฝัน เพราะว่าไอ้ปู่เพิ่นอยากได้ส่ำนี้อะค่ะผู้ข้าขันดอกไม้เพิ่นก็บอกความเพิ่นเด้ว่าเฮ็ดจั่ง
เอา
51
ซี้จั่งซี้ ผู้ข้าก็ได้เฮ็ดตามที่เพิ่นบอก
50เนาะ
เอ้างวดที่แล้วหันแม่ชีบอกก็บ่นี่เนาะแต่ว่ามื้อสุดท้ายอันนี้เว้าสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
<laughs> เว้าสู่ฟัง เป็นหยังแม่ชีค่อยถูกว่าติเพราะมันบอกเพิ่นผู้ มื้อสุดท้าย เพิ่นบอกว่า ชื่อตาบุญในบ้านโนนศึกษาเฮาเนี่ยค่ะมาบอกแม่ชีว่าให้บวชพระให้แหน่
ค่ะ
พระน่ะ672องค์ นี่มันเป็น
มันมาบอกเมื่อสุดเมื่อเลขออก
มือเลขออกมันเป็นปัญหาเช้าเนาะค่ะมันเป็นปัญหาเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็เป็นเรื่องจริงพร้อมอีกเด้บัดนี้แม่ ไอ้เรื่องจริงในที่นี้คือหยังวะติ ผู้ขาไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็เอิ้นผู้ขาอีหลีบัดเอิ้นผู้ขาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ขาก็บ่ได้ซื้อดอกเอ้นั่นบัดนี้ผู้ขาก็มาเบิ่งเนาะเพิ่นบอกว่า สิกลับมาไหมก็สิเป็นปัญหามีขี้น่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ผู้ขาบวชพระให้น่ะ672องค์งวดที่แล้วมันบ่
ค่ะ
มันเข้า72อยู่
ค่ะ
ค่ะ72ค่ะ
เข้า72แต่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมาอีกในความฝันน่ะ
มันสิกลับมาอีก
เออเพิ่นสิกลับมาอีกแหมตะบุญนั่นแหมผู้พาไปน่ะบ้านถ้าเฮาไปทางนี้เด้อผู้ขาสิบอก ถ้าพ่อเจ้าขับรถออกไปแม่นบ่หลังที่หนึ่ง หลังที่สองเฮียนเพิ่นหลังที่สาม บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นก็ตรงกับที่แม่ชีฝันอีหลีเด้อบัดนี้ก็สิว่าเป็นเรื่องจริงน่ะ บ้านเลขที่เพิ่น67/2
อืม
เพิ่นผู้ขาก็บอกเพิ่นเด้แต่เพิ่นบ่ซื้อ
อืมงวดที่แล้วที่เพิ่นบอก
งวดที่แล้วนะคะมื้อสุดท้ายนะคะเพิ่น
ค่ะ
ก็เอิ้นผู้ขาเพิ่นก็นอนเป็นกระต๊อบไอ้ที่ว่าเพิ่นทักษะทักหยังเอ้ยทักไอ้หยังทักไม้กวาด
ค่ะ
ผู้ข้าก็บอกเพิ่นอยู่
แต่26มันไปออกออมสินงวดที่ผ่านมาที่บอกอัน หมู่ลูกไปนะคะ
จ้ะไอ้มีขี้ก็บ่ค่อยเข้าใจดอกค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเข้าแต่ว่ามันแห่งไปเข้านั่นงวดนี้ขอรัฐบาลเด้อปู่สิได้ร่วมสร้างเนาะค่ะ
ก็เพราะว่าผู้ข้างว่าที่ผู้ข้าก็ย้านคือกันแล้วเพราะย้านมันดังเนาะ <laughs> มันมาหลายทางโพดมันกลุ่มพวกเจ้ามาอีกก็มีกลุ่มอื่นอีกมาอีกจังซี่นะคะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าพวกมีขี้ก็ตรงหลายก็บ่ดีเนาะของหมู่นี้ก็ได้เพราะมันเป็นเทวดาเด้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ใช้พิจารณญาณในการรับฟังเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ ตรงหลายก็บ่นี่แต่คนส่วนมากมีขี้ก็บ่ขอแนะนำปานใดแต่ว่าเฮาบอกก็ซื้อบ่บอกก็ซื้อนะก็เว้าสู่กันฟังเนาะ
ก็เว้าตามนิมิตเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะเว้าตามความฝัน เว้าสู่กันฟัง
ค่ะ
คือจังมีขี้ได้นี่แหละมีขี้ได้บ่ได้ก็คือเฮ็ดได้สร้างได้แล้วมาขี้สร้างให้เห็นจังซี่แหละนะคะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะก็คือมีเทวดาซอยจังซี่
ครับ
แต่
แต่งวดนี้ก็ถามว่ามั่นใจบ่เป็นตามันเป็นตาปู่ก็เป็นตาซอยเหลือผู้ขาอยู่เด้อค่ะ
ค่ะ
ตัวใดล่ะแม่ที่ว่ามันใจตัวใด
คุณแม่มั่นใจที่สุดครับ
มั่นใจที่ว่าเพิ่นขอขันหามีขี้พี่แล้วเนาะ
ขอขันห้าเลยเนาะ
เพิ่นขอเนาะนี่เพิ่นขอเด้อค่ะ
ขอขันห้า
อ๋อเพิ่นขอเนาะค่ะ
เพิ่นขอขันห้า
ขันห้าห้าเนี่ย
ขอขันหานำ
เอา 58 นำบ่
ย่านเป็นคือเพิ่นอยากมาสร้าง
คันห้าคันแปดก็ได้ดิ
บ่ค่ะบ่ขันหาขันเดียว
เพิ่นเอาแต่ขันห้า
ขันหาอย่างเดียวขันเดียวบ่คุณแม่ครับ
มีแต่ขันห้า
ขันเดียวผู้ขาก็ไปแต่งขันเดียว
ขันเดียว
วิ่ง
อีหลี
ก็เข้าใจอยู่ว่ามัน
หานี่แหล้ว
หามีหาแล้วมันก็ต้องมีคันแปด
บ่เพิ่นบ่เอาเพิ่นก็ขอเพิ่นปกติมีขี้สิเลี้ยงผลไม้เพิ่นเก้าอย่างเด้ค่ะปกติ
เพิ่นเอาขันเดียว
ที่ไหว้ผลไม้เก้าอย่างแต่งวดนี้เพิ่นบ่เอาผลไม้เพิ่นบอกว่าขอขันห้าขันเดียว
คันห้าคันเดียว 5051ไปเลย
อืม ครับ
ในความฝันมีขี้ก็ไปไหว้อีหลีบัดไปไหว้เพิ่นอีหลีในความฝัน
ขันห้าขันเดียวจะ อย่าว่าหาหาเด้อเพราะว่าเอาแต่ขัน
โอ้แน่นอน
<laughs> อย่าไปสิหลายตัวเมื่อกี้บ่มักหลายตัวเด้อเมื่อกี้บ่มีทุน
อย่าตีไปหลาย
หาหนึ่งหาหนึ่งรถเนาะแม่
ก็เพราะว่าหามันมาเนาะหาก็สิโอ
หาหนึ่ง
แต่หน่อไม้ห้น่อหนึ่งเพิ่นก็ยังให้แล้ว
อันนั้นครั้งแรกครั้งแรก
นั่นล่ะ
อันนี้ผู้ขาไปอีหลีเด้เพิ่นเป็นพญาปลาไหลเผือกเลาะแม่น้ำโขงอันนี้คือบอกเรื่องความฝันให้ฟังผู้ขาไปอีหลีเด้
ค่ะ
ไปตามหาความฝันนี่เพิ่นอยู่บ้านไผ่ว่าซั่นพุ่นละเลาะแม่น้ำโขงเพิ่นเป็นพญาปลาไหลเผือกเขา เพิ่นถ่ามีขี้ให้มีขี้ไปพรมน้ำมนต์ให้
ค่ะ
ในความฝันน่ะ เบิดคนหลายหลายไปแล้วมันเป็นเมืองลับแลค่ะเมืองบังบด
ค่ะ
มองหันมันเป็นที่ดอน นี่เว้าสู่ข่อยปู่ฤาษีฟังปู่ฤาษีก็เลยโทรหาคนที่อยู่ดอนหั่นเอารถมารับมีขี้มารับอีหลีเด้
ค่ะ
มารับไปเฮ็ดอีหลีไปเปิดอีหลีได้เปิดภูมิ
อยู่อำเภอใดค่ะ
อ๋ออำเภอใดก็บ่รู้เด้อเรื่องอำเภอก็บ่รู้ มันเลยมัน
ไปทางใดคุณแม่ครับ
ไปทั้งไอ้หยังน่ะทั้งไอ้โพนพิสัยบ่ค่ะ
โอ้ไปทางพุ่น
มันติดแม่น้ำโขง
ทางพ้นพิสัย
ไปทางโพนพิสัย
ติดแม่น้ำโขงเลยแหม
จ้ะ
แต่มือไปหั่น เขาเจ้าก็เขารถมารับบัดนี้ก็ออกท้ายรถเขาเจ้าเนาะออกหวยห้าน้อยน่ะเพิ่นเล่นถึงหวย